สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ลูกหมูนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่อง YouTube นะคะ Ford วี อาร์ นะคะ กับเจ้าสุดหล่อคันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือรุ่น Wildtrak นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ ราคาของเขาค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ต้องเรียกได้ว่านะคะคันนี้หล่อมากๆเลย แล้วก็หายากมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวลูกหมูจะพาไปดูนะคะว่าลูกหมูแต่งอะไรให้ Wildtrak คันนี้กันบ้าง เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ เครื่องเดียวกับตัว Raptor นะคะ เป็น โฟร์ wheel นะคะ สี่คูณสี่ ค่ะ แรงบิดนะคะ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ แต่ว่าที่ขับสนุกนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ สิบ สปีด ออโต้นั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวลูกหมูจะพาไปดูนะคะ ว่าทำไมนะคะ คนถึงชอบ Wildtrak แล้วก็ Wildtrak คันนี้เขาแต่งได้สวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะ คือคันนี้เดิมๆของเขาอะค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาใช่ไหมคะ คันรถเนี่ยเป็นสีดำเงานะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเลือกนี่นะคะ เป็นชุดกันชนหน้านะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ เป็นแบบ Spider นะคะ ข้อสังเกตนะคะของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ แบบ Spider หรือว่าแบบตัวเก่าเนี่ยแตกต่างกันยังไง มาดูตรงนี้ค่ะ ไฟนะคะ ถ้าเป็นไฟตัว C นะคะ ตรงนี้ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะเป็นของ Spider นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ เขาจะยาวลงมานะคะ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นของ Spider แน่นอนค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะ request มาว่าทำสีดำเงานะคะ สลับกับดำด้านค่ะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ต้องบอกว่านะคะ คัน Wildtrak เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์หน้านะคะ หก จุดนะคะ แล้วก็ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ เว้นนะคะ เซ็นเซอร์ไว้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานโดยแบบไม่ติดขัดเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อนะคะที่ตรงนี้เลยค่ะ เป็นตัวหนังสือนะคะ อะคริลิกที่ติดเพิ่มค่ะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้ติดนะคะ ติดกาวแบบอย่างดีเลย ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานเลยค่ะ อ่า มาพร้อมนะคะ ไฟสามจุดตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใส่เพื่อความสวยงามนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ และเด็ดของงานนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Mustang นะคะ สามขีดครีบฉลามนะคะ ต้องบอกว่านะคะ ไฟแบบนี้นะคะ คือเดิมๆเนี่ย Wildtrak เนี่ยเขาเป็นไฟเหลี่ยมอยู่แล้วนะคะ รมดำนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ ใส่ไฟ Mustang นะคะ สามขีดแบบนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนเวลานะคะ กลางคืนเนี่ยขับขี่เนาะไฟสวยมากๆเลย ตอนนี้ลูกหมูนะคะ เปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะคะ อ่า แล้วก็มาในส่วนของสกู๊ปนะคะ สกู๊ปตรงนี้เป็นสกู๊ปนะคะ ทรงยอดนิยมนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นยี่ห้อทรงฟิตนะคะ หรือว่ารูปแรดนั่นเองค่ะ ลูกค้านะคะบอกว่าอยากได้นะคะ สีดำเงานะคะ กับดำด้านนะคะ สลับกันไป แต่ถามว่าการใช้งานนะคะ อ่า ลูกค้าบางคนนะอาจจะบังทัศนวิสัยนิดนึงนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แล้วแต่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ ที่ด้านข้างนะคะ Wildtrak หล่อๆแบบนี้นะคะ สุดเท่แบบนี้นะคะ ต้องใส่เป็นนี่เลยยางหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ยางยอดนิยมนะคะ จะเป็นยางนะคะคอสมิกนะคะ จะเป็นยางเนี่ยออฟโรดนะคะ ขอบนะคะ สิบแปด นะคะ เขียนว่า Raptor นะคะ เอ ที นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ ดูยังไงว่ายางลุยได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นออฟโรดนะคะ หรือว่าในเมืองอย่างนี้ค่ะอ่าถ้าดอกยางนะคะลงมานะคะ ลูกค้าก็สามารถลุยอ่าทางออฟโรดได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเนี่ยเหมาะกับ Wildtrak มากๆเลยค่ะ มาพร้อมนี่นะคะแม็กนะคะขอบ สิบแปด นะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะอ่ายอดนิยมแบบนี้เลย เป็นสี two-tone นะคะ ต้องบอกว่าลูกหมูปล่อยไปกี่คันเนี่ยปล่อยรถไปกี่คันเนี่ยลูกค้าเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบแบบนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ลูกหมูก็จะใส่ให้เป็นขนาด หก นิ้วนะคะอ่าให้รับกับตัวล้อนะคะ ให้รถเนี่ยดูข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ดูออฟโรดนะคะ แต่ว่าลูกหมูอะค่ะใส่เป็นซุ้มล้อที่แบบไม่มีหมุดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยอ่าตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ แต่ว่าใช้การยิงซิลิโคนกาวนะคะ แนบสนิทเลย แต่ว่าภายภาคหน้านะคะ ใช้งานไปไม่หลุดแน่นอนค่ะค่ะ แล้วก็เจ้า Wildtrak นะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นราวหลังคานะคะ ที่ยึดติดนะคะ มากับหลังคาเลยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นรุ่นเดียวนะคะ นั่นก็คือรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ แล้วก็ลูกหมูนะคะ แถมคิ้วกันสาดให้ลูกค้าด้วยของตรงรุ่นเลย ลูกหมูก็แถมนี่นะคะ เป็นเบ้ารองมือจับนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นแบบพิเศษนะคะที่อ่าเกรดเนี่ยดีขึ้นมาเลย เป็นยี่ห้อแบรนด์เดียวกับทรงฟิตนะคะอ่าสวยๆแบบนี้เลยแล้วแต่ลูกค้าชอบอ่ะเนาะลูกหมูก็จัดให้ได้หมดนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นบันไดข้างค่ะ ต้องบอกว่าบันไดข้างเนี่ยมีด้วยกันหลายแบบนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ลูกค้านะคะ เลือกเป็นยี่ห้อนะคะออฟโรดนะคะเขียนสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะว่า สี่คูณสี่ นะคะ เป็นเหล็กนะคะอ่าแบบนี้เลย มาต่อกันด้านท้ายนะคะ ต้องบอกว่ารุ่น Wildtrak อะค่ะ สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ roll bar หลังสปอร์ตนะคะอ่าจะมีเฉพาะรุ่นของ Wildtrak เลยที่แถมมาให้ โดยที่ลูกค้านะคะ ไม่ต้องเพิ่มส่วนต่างเลยค่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะลูกหมูนะคะ เสริมนะคะ ไฟท้ายตัว C นะคะที่เป็นแบบใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นรูปแบบใหม่นะคะ และนี่นะคะก็เราใส่ไฟหน้ามัสแตงไปแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยต้องเสริมด้วยไฟด้านหลังเลย นั่นก็คือไฟท้ายตัว C นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ให้ลูกค้าดูสวยๆนะคะหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ
Sorry ass D J.
รับกับนี่ค่ะฝาท้ายนะคะครอบฝาท้ายกระบะนะคะ แบบนี้ลูกค้าเนี่ยจะเลือกใส่เป็นทรงแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ คล้ายๆสไตล์แบบทรงฟิตนั่นเองค่ะ เป็นสีกาไฟนะคะ สลับกับสีแดงแบบนี้สวยๆเลยค่ะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสี่คูณสี่เนี่ยเราก็ต้องใส่แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ อันนี้ลูกหมูใส่ให้นะคะ เป็นซีรีส์นี้เลยแฮมเมอร์นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถนะคะ เพิ่มห่วงบอลได้สำหรับลูกค้าเนี่ยที่ต้องการเอาไปลากเรือนะคะ หรือลูกค้าบอกว่าอ่านี่นะคะพี่เอาไปลากรถได้ไหมนี่ค่ะ ลูกหมูก็แถมให้ด้วยนะคะ เป็นห่วงแท้ของแฮมเมอร์ด้วยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิวนะคะ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ใครนะคะ ที่สนใจนะคะ โทรมาหาลูกหมูได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ เก้า เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ นะคะ หรือว่า add ไลน์ทางเบอร์นี้ได้เลยค่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกหมูฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหมูทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ